ความสวยหุ่นปังกระแทกตา เจสซี่ กิระนา คว้าพรีเซนเตอร์ตัวใหม่นะครับผม ฉ่ำมากแม่สาวสวยหุ่นเซ็กซี่ สุขภาพดี เจสซี่ กิระนา จัสมิน ซูเทอร์ ดีกรีสาวนางงาม มงกุฎนะครับผม เป็นทั้งนางแบบนะฮะ นางงามแล้วก็นักแสดงชื่อดัง ที่มากด้วยความสามารถฮอตไม่หยุดนะฮะ ล่าสุดรับงานมงลงนะฮะ นั่งแท่นพรีเซนเตอร์ ผลิตภัณฑ์กาแฟทูสเลนนะกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ พร้อมประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สุดปังในงานแสดงสินค้าไทเฟก วันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ บูธทูสเลน ฮอลล์หนึ่ง ชั้น สอง อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะฮะ วันนี้แฟนนางงามแฟนคลับและผู้รักสุขภาพ ห้ามพลาดนะครับผม เพราะนอกจากเจสซี่จะมาอวดหุ่นสวยสุดปังแล้ว ยังโชว์ลีลาการชงชิมกาแฟสูตรใหม่ ให้ได้ลิ้มลองรสชาติ พร้อมจับไมค์ขับกล่อมบทเพลง ไพเราะนะครับผม ส่งมอบความสุขให้แฟนๆ และแขกผู้ร่วมงานแบบใกล้ชิดฟินๆ ไปเลยนะครับ